สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนรอรักเก่าของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมนะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก ค่ะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ในตรงนี้นะ ดูพลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ห้าดาบ The Hierophant ค่ะ สิบไม้ค่ะ สองไม้ค่ะ King of Wands The Star The Emperor เก้าเหรียญค่ะ สี่ไม้ และ Eight of Pentacles โอเคค่ะ พลังงานของชาวธาตุลมในตรงนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าในตอนนี้เนาะ เอ่อ ที่คุณ move on จากกันไปอ่ะ มันเหมือนกับว่าคุณทะเลาะกัน มันไม่เข้าใจกันนะคะ ในตรงนี้ มีอารมณ์โกรธ อารมณ์โมโหนะ ที่แยกย้ายกันไปค่ะ ก็บอกเลยว่ามันเหมือนตัดกันไม่ขาด สุดท้ายแล้วยังไงแล้วคิดถึงเขา อยากให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ พลังงานของ The Hierophant ค่ะ คิดถึงผูกพัน ตัดเขาไม่ขาดจากใจ อยากให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เหมือนกับในตอนนี้คุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เพื่อให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง พลังงานของสองไม้นะ รอเวลารอโอกาสค่ะ อืม ในตรงนี้ก็บอกเลยว่า อ่า มีพลังงานนะ ที่เขาจะกลับเข้ามา แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ในตรงนี้ว่าจะทำให้มัน smooth แล้วสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ไหม ค่ะ ด้วยพลังงานของสองไม้เนาะ ในตรงนี้นะคะ ก็บอกเลยว่า เอ่อ มันเหมือนมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา อาจจะเหมือนกับตอนนี้ห่างๆกันไป แล้วก็ไม่ค่อยที่ไม่ได้เจอกันนะคะ เพราะว่ามีเรื่องของระยะห่างระยะทางเขากับคุณอาจจะอยู่ไกลกันนะ ในตรงนี้ก็ยังมีความคิดถึงกันอยู่ค่ะ Nine of Wands The Star นะ แล้วตามมาด้วย The Emperor นะคะ ตัวคุณเองยังมั่นคงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณยังรัก คุณยังรอเขา ยังรอที่จะสานความสัมพันธ์ใหม่เหมือนกับยังไงแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณอยู่อะค่ะ ในตรงนี้นะ The Emperor ค่ะ เหมือนกับคุณกับเขาอย่างที่มิกาบอกนะว่าเหมือนตอนที่ move on จากกันไปเนี่ย มันเป็นการทะเลาะกันเป็นอะไรที่เป็นปัญหารุนแรงจนถึงขั้นที่คุณตัดขาดจากกัน แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะ ยังไงแล้วคือมีความโกรธอยู่แต่อีกใจหนึ่งก็ยังรักเขายังอยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นะ พลังงานของเก้าเหรียญค่ะ พลังงานของ สี่ไม้และ Eight of Pentacles นะค่ะ ชัดเจนนะว่าอยากให้เขากลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็มีพลังที่จะ มีพลังงานของ ไพ่ที่จะได้เจอกันที่จะได้พบกันนะคะ ในตรงนี้นะ อืม โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไหม สามถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ Page of Cups สองถ้วยค่ะ Nine of Pentacles สิบดาบ Eight of Swords สองเหรียญค่ะ The World The Sun ค่ะ โอเคค่ะ ชัดเจนเนาะว่าเขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะพลังงานของสามถ้วยก็เหมือนกับการกลับมาเริ่มต้นใหม่ การกลับมา return คืนดีแบบ happy ending ขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้เขาก็คิดถึงคุณเหมือนกัน เหมือนกับปัญหาที่เป็นอยู่ค่ะ The Fool ไม่ว่ามันจะแบบรู้ว่ามันมีปัญหาระหว่างกันเนี่ย ระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่ามันจะมีปัญหากันมากน้อยแค่ไหน เรื่องใหญ่แค่ไหน ในตรงนี้ ณ ตอนนี้เขารับได้ เขาพร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าหนทางข้างหน้ามันจะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไร เขาพร้อมที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่เขาก็ยังกังวลใจอยู่นะ ว่าคุณจะเปิดโอกาสคบเขาไหม คุณจะเปิดใจยอมรับเขาไหมในตรงนี้ค่ะ ด้วยพลังงานของ Page of Cups นะ ยังรู้สึกกังวลใจ แต่ก็อยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ สองถ้วย ยังไงแล้วคุณยังเป็นคนที่ถูกใจเขา คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ยังไงแล้วค่ะ สำหรับ เขาแล้วอ่ะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยแหละ เป็นคนที่ใช่ที่สุด ไม่ว่ามันเหมือนกับ พอได้ห่างกันไป มันเหมือนกับได้ทบทวนตัวเองนะว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ อืม ก็ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์ return คืนดีนะคะ King of Pentacles ยังมีใจที่มั่นคงกับคุณ สิบดาบค่ะ ก็ถามว่าเครียดกดดันไหม แล้วก็คิดทบทวนเยอะไหม คิดเยอะกดดันเยอะ แล้วก็ เหมือนกับ รู้สึกเจ็บปวดในความสัมพันธ์ที่ move on จากกันไป อืม แต่ถามว่า ความคิดถึงมันมากกว่าไหมก็มากกว่า เพราะว่ายังไงแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ เขามองว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ เขาอยากที่จะมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์มากกว่าในตรงนี้ค่ะ Eight of Swords ไม่ว่ามันจะมีปัญหายังไงก็อยากที่จะกลับมา return คืนดีนะ พลังงานของสองเหรียญค่ะ ก็บอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะ ใจเขาตัดคุณไม่ขาด The World ค่ะ อยากที่จะกลับมาคืนดี return อยากที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์ The Sun ค่ะ ยังไงแล้วเขามี เขามีความหวัง เขาหวังนะว่าจะกลับมา return เริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วในตอนนี้ถามว่าเขาคิดถึงไหมคิดถึงนะแล้วก็อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ารู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะไม่มีใครดีเท่าคุณหรือว่าขาดคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ ในตรงนี้เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะ เขาคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าถ้ากลับมา return คืนดีแล้วนะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะในตรงนี้ จะ happy ending ดังที่คิดที่หวังไว้ไหมนะ Page of Wands ค่ะ Nine of Pentacles The Hermit เก้าไม้ค่ะ แปดดาบ Justice หกเหรียญ Queen of Swords Queen of Cups และ Nine of Cups โอเคค่ะ การกลับมาครั้งนี้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ก็เหมือนกับ ก็ไม่ได้ว่าแย่นะ แต่ว่าเพียงแต่ เอ่อ มันจะปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ที่คุณกับเขาเคยมีปัญหามีประเด็นกันนะคะ ทัศนคติหรือว่าเรื่องนิสัยส่วนตัวบางอย่างนะ ในตรงนี้ค่ะ ก็ยังเจอยังพบอยู่ ยังต้องเจอปัญหานี้อยู่นะ ถามว่าไปต่อได้ไหม ไปต่อได้ เพราะต่างคนต่างรัก ต่างคนต่างมีใจให้กัน แล้วยังมั่นคงในความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังคบยังดิวกันได้แบบยาวๆนะ แต่ว่าปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ ก็ยังเจออยู่ ยังคงต้องปรับ ยังคงต้องจูนกันอยู่นะคะ พลังงานของแปดดาบค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วถอนตัวไม่ขึ้นนะ จะให้ move on ก็ทำไม่ได้ค่ะ ยังไงแล้วก็คงอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ ถึงจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้างก็พยายามที่จะปรับที่จะจูนนะ Justice ค่ะ พยายามที่จะใช้เหตุผลในความรักความสัมพันธ์ พยายามไม่ใช้อารมณ์นั้นในตรงนี้ อยากให้ความรักราบรื่น อยากให้ความรักมั่นคง พลังงานของหกเหรียญค่ะ ก็เหมือน take care ดูแลกันนะนะ ในตรงนี้เป็นช่วงปรับตัวเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งเหมือนมีปัญหาอะไรมันต้องเปิดใจคุยกัน แล้วก็ปรับความสัมพันธ์กันค่ะในตรงนี้ ยังไงแล้วเขาก็ take care ดูแลคุณดี คุณก็พร้อมที่จะ take care ดูแลเขา ในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันคอยช่วยเหลือกันนะคะ Queen of Swords นะ Queen of Cups อืม มองว่าเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนดื้อ เป็นคนรั้น เป็นคนแข็งๆหน่อย หรือว่าตัวชาวธาตุลมเองอะค่ะ ก็เป็นคนที่เหมือนบุคลิกก็คือจริงจังชัดเจนนะ เป็นคนที่อาจจะมีอีโก้ แล้วก็อาจจะคิด เขาเรียกอะไร เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ในตรงนี้คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะ แต่จริงๆด้วยพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังชัดเจนนะ อ๋อ คำไหนคำนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ก็เป็นคนใจอ่อน อืม Queen of Cups สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็คือยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้กันต่อค่ะ Nine of Pentacles ต่างคนต่างเหมือนกับ กลัวค่ะ กลัวว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นอีก เหมือนในความสัมพันธ์ที่กลับมาคืนดี return นะคะ ต่างคนต่างเหมือนไม่กล้าเปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพราะว่ากลัวกับความผิดหวัง กลัวกับความเสียใจนะ มันยังมีความหวาดหวั่นในใจอยู่ลึกๆอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขา ในตรงนี้ก็บอกเลยว่ามันต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนกันไปนะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ยังไปได้ต่อยังสานความสัมพันธ์กันไปได้อีกยาวๆนะ เพียงแต่ว่าในระหว่างทางก็อาจจะมีปัญหากันบ้าง ก็ต้องปรับต้องจูนกันไปนะคะ ในตรงนี้นะ ก็ไม่ได้แย่นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกับว่ามันยังมีปัญหามีประเด็นที่ต้องเคลียร์กันอยู่ แต่ก็ยังถือว่ายังไปได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ ก็บอกเลยว่า ชาวธาตุลมที่ยังรอคนรักเก่าอยู่นะคะ ในตรงนี้นะ มีโอกาสมีเกณฑ์นะคะ ที่เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะยังไงแล้วตัวชาวธาตุลมเองนะคะ ก็ยังรักยังรอเขาอยู่นะ ถึงจะมีปัญหามีประเด็นมีเรื่องให้โกรธกันยังไงก็ยังอยากที่จะกลับมา return คืนดี เพราะยังไงแล้วมันมีความผูกพันกันค่ะ ตัดกันไม่ขาดนะ ค่ะในตรงนี้เขาก็พร้อมที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าเหมือนกับก็ต้องเปิดใจคุยกันในเรื่องของปัญหาในเรื่องของ เอ่อ ประเด็นที่คุณกับเขา มีแล้วก็เหมือนกับมีปัญหากันอยู่ในตรงนี้ค่ะ ต้องเปิดใจคุยกันเนาะก่อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ในตรงนี้ ก็ในหลายๆคู่นะคะ ก็บอกเลยว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงค่ะที่จะได้กลับมา return คืนดีกันนะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุลมสมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ